แอร์ตั้งพื้นเนาะ
อืม
เรียกว่าแอร์ตั้งพื้น
เรียกแอร์เคลื่อนที่
แอร์เคลื่อนที่
อืม
อันนี้ก็มีนี้ด้วย
นี่รีโมท
ของ AJ
มีรีโมทอะไรอยู่ด้วย
มีรีโมทครบ
อืม
ทำงานได้ปกติ
ใช่
ลองเสียบได้ไหมเนี่ย
ได้
ไหนลองเสียบดู เดี๋ยวให้ลุงแกเสียบให้ดู
อืม
<laughs> แกจะขายครับแล้วก็ เป็น AJ แอร์เคลื่อนที่
เ
มีปลั๊กไหมทีนี้
ดี๋ยว
เดี๋ยวลองเปิดดูกัน
รีโมทมันอยู่ข้างใน
เนี่ ยรีโมทมันอยู่เนี่ย
รีโมทมันอยู่ข้างในเดี๋ยวต้องไปค้นดู
เออมีรีโมทครับ ไหนลองเปิดดู ทีนี้นี่เปิดใช่ไหม
on off เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นานจำไม่ได้เลย
ลอง โอ้โทษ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  โอ้ <laughs> นี่ครับเป็นอากาศ
อืม
ลุงมันไม่ออกข้างหลัง
มีท่อลมร้อนออก
อ๋อ
ข้างๆนี่ มีท่อโหด
ปิดครับนี่ เราก็ตั้งไว้25 องศาคือความเย็นเนาะเปิดไว้ในห้องสบายเลย
อืม สบาย
ครับ นี่ก็จะมีบอกรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ
มีรุ่นมีอะไรแต่อะไรเสร็จ ใบ อะไรอ่ะคู่มืออะไรแต่อะไรก็น่า ว่าผมยัง
ครับผมวันนี้ก็
หาที่
ขายนะครับเพราะว่าของเก่า
อืม
ติดแอร์ใหม่นะครับก็เลยขายตัวเก่านะครับเพราะติดแอร์แขวน ตัวเก่าตั้งพื้นก็เลยขายเพื่อนๆสนใจก็ ลองมาดูก็ได้ครับหรือโทรมาถามก็ได้ ครับแอร์ดีนะครับ ตัวนี้ นี่ครับก็มาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ